ยันบ่ได้เด้
บ่ได้เป็นแล้วจังแม่นทาใหญ่ ถนนลุ่มลาย บ่เฮ็ดใหม่จักเทื่อ
ถนนลมหลายบ่เฮ็ดใหม่จักเถื่อ
ว่ากูใจสิ
สมัยหน้าผู้ใดได้เป็นกันบ่เฮ็ดนี่สิไล่เติบบ้านเฮานี่
คันว่าเห็นไม่ก็โสดถูกถมมันหลุมมันมองมันเลิกๆไว้กูเนี่ยเถอะ เอาใหญ่ตามึง
เอาฮอดกูได้ติ
หอดแล้ว มึงว่าเบิ่งไก่แท้
กูบ่เห็นหง เข้ามาไปสิเห็นหงปานนั้นกูเห็นหีเป็นสี่เหลี่ยมกูได้เดี๋ยวนี้ บัดฮอดตอนสิเรียกตังยามใดเพชรนนท์ไม่ตอนนั้นทันที กูทานในทอก่อนหน้านี้สุ่มสู่ไปลีสั่งสาดอยู่ใส่สุ่มสู่ไปลีสั่งสาดอยู่ใส่
สั่งการโยใส่
ออกบ้านได้บ่น้อเฮาอื่น
แม่นอีหลีล่ะ
บ่ได้ว่าน้ำหมูเด้อ
เออมึงก็นั่งโฮมมึงกูคือเก่าอะไรปวดนี่ที่มันร่วมความผิดนี่แต่มึงกูไร ตอนหาเสียงขายหอดไห้หอดน้ำบัดใดเป็นมาซื้อหน้าคืนสีบทง
มันก็จะได้หลายกว่านั้น
โอ้ ให้กูว่าอยู่บ่
เออจังหวะเสียงเลย
สัมพอละหนอมีแต่คนอยากลงเงินเดือนมั่นคงได้ที่แตกงบประมาณ
บ่แม่นดอก
คือว่าจ่อยให้กูได้
จะไปหาเว้าเด้อ บ่มีดอก
เงินเดือนมั่นคงได้ที่แตกงบประมาณ
ขอฝากสารพันพวกดิฉันมาสามคน
จังหวัดที่
เวลานี้บ่โดนมาสามคนบ่พอสี่
บ่พอ มาสามคนบ่พอสี่
สิไปแข่งใส่นอกจังสิได้ถ้วยสารพัดนี่เนาะ
ฮะ เมียมึงว่า
บ่ได้ถ้วยก็ไปเอาติ๊บ
โอ้ได้เลย อีหานี่ก็บอกไปทั่วเนาะ
ไปเอากับสั้นตะคอด
ซันตะคอร์ดจังเลยอันนี้เมียซันตะคอร์ด เอาป้าคุณ
พูดได้ล่ะ
ขนาดจังสิเจ้าจะเป็นอสมบ้านคุ้มคาบ่พี่
มึงคือหูจักกันทุกคืออสมนี่สังเกตมองใด
เอาสังเกตง่ายๆแต่ผู้ใดเป็นอสม
มองใดล่ะ
มองไหน สักคิวถาวร
อันนี้บ่แม่นอสม
เป็นอย่าง
อสมสังเกตง่ายกว่านั้น
สังเกตมองไหน
นาแลอีหามึง ย่างหาหยอดไส้เบรกเนาะ
แม่นอยู่ดอก
มึงเคยมาเงินสัก
ยังมา เล่ามาจากกรุงเทพใหม่ๆ
โอ้ผู้ใด
ไปกรุงเทพจะไหนสมัครเก่ากับผู้อยู่บ้านเทพ
ได้บ่นอนได้บ่นอน
กูว่ามาเมียว
ขอบคุณหลายๆ
เออขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆโอ้ได้บ่นอเบยออกเบยออกเนาะบัด เอาจะ
ขอบพระคุณหลายๆ
เออเย่ขอบคุณ
อ่านจังไหนสามแป้ง ก็มาได้งานปัน
ขอบคุณ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเป็นงานอย่างมามือหยากันพอดี หยอกเสื้อ มันเสียคืออะไร โอ้ยจะดื่มมันถึง
บอกว่าจะบอกแล้วบาปน้ำกำไรผาดของเอ้ย
ตีแล้วจะตกใส่เรา
ขอบคุณเลยสาวนะคะ
ขอบคุณหลายๆด้วยขอบคุณหลายๆด้วยใหญ่เด้อ แล้วก่อบ้านคุณนางกิน
บ้านกัวหวย
โอ้บ้านคุณนางกิน
บ้านนี่เพิ่นดีดีแต่เพิ่นให้ติด ขี้ไล่แต่บ้านทับมา
มันคือพาที่มารอบเด้อ ใส่เสียแดงถือใจขนาดด้วยซุ่มเสียแดงนี่มีสายาตัว
สายาอีหยัง
เอาซุ่มมักเสียซุ่มใส่เสียแดงนี่มักแย่งผัวคนตัวมาว่า
เนี่ย
มาก็ปีแล้วบัด
บ่แล้วเป็นดอก
โอ้ยจังหวะเที่ยวไปถอดนอนเบิ้ง เดี๋ยวปากกล้องสิเขาสิถ่ายรูปสาวเด้อถ่ายติดไปเด้อ
เสียงสิเข้ากล้อง
เอ้าผู้ใดมาคือเจ้าอาวาสหนีเที่ยวแต่มา
ขอบคุณค่ะ
ที่โอ้
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาอวยพรเป็นภาษาพระเนี่ย
อวยพรอวยพร
คันจะท่านไปแล้วตายไปอย่าได้เกิด
ตายไปแล้วได้เกิดตัว
คันจะท่านไปแล้วตายไปอย่าได้เกิดให้เสด็จขึ้นฟ้าเป็นเทวดาอยู่สวรรค์และพุนดาว
ผมว่าเป็นเด้อเทวดาไงผู้ที่ตายนี่
เอา ยากแน่เลย
เนี่ยมันขึ้นหาเอาดาวมาใหญ่ ตัวใหญ่ตัวฟ้าก็แจ้ง ไปแจ้งตะเย็นเรียกว่านี่ บ่ได้รับไปนอนจอยตายก็ดี
โอ้ยนาทีเพิ่น
เอาสิสารพัดกับทาดอกร้องเพลงร้องเพลง
ฮะ
ร้องเพลง
สารพัดกับโลกทา
เห็นว่าเขาร้องเพลงศิลปินเสียงจิตแก้วมาร้อง
อ๋อ คันเพลงหมอลำปีนี้กำลังเป็นกระแสเลย
เขาเพลงหยังล่ะ
หลักพังหลังสงกรานต์
เอาสิบูรณาการใส่สปอนเซอร์
สปอนเซอร์เฮา
ปลาร้าคำหอมนี่ประเดิมเข้ามาแล้วคนละ500
อันในเพลงหลักพัง เว้าขึ้นต้นนี่ก็ซื้อคำหอมกันพวกเรา สิเป็นคำหอมเด้อ
สิเป็นคำหอม
คำหอมนะว่าเป็นตะกุยเถอะ
เอาคำหอมอาบน้ำอยู่มึง
ส่งผมมาสั่งวันกองเสี้ยง
ไป ขัดจังหวะคำหอม สิพ่อไปตีดัมมี่ก่อนนะ
โอ้ย
ว่าไง
ไปเบิ่งมาลั่น
ตัวตั้งละ
สิเบิ่งหมอลำคำหอมสิพ่อไปเบิ่ง